สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ เอ็น เอฟ ที and Future How to Create and Sell the New World of Digital Art ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ พวกเราก็จะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันถึงประเด็นเกี่ยวกับการสร้างสรรค์ซื้อขายนะคะ ศิลปะในเชิงของ เอ็น เอฟ ที ซึ่งจะเป็นศิลปะดิจิทัลแห่งโลกอนาคตนะคะ วันนี้จูดรับหน้าที่เป็น moderator ค่ะ
แล้วก็ข้อดีของ เอ็น เอฟ ที เนี่ยก็มีหลายอย่างนะครับ อย่างแรกเลยก็คืออย่างที่แกลเลอรี่อย่างเงี้ยอย่างแกลเลอรี่ของคุณโน้ตปกติเวลาเราแสดงงานศิลปะทีหนึ่งใช่ไหมครับ คนที่ไปเยี่ยมชมแกลเลอรี่เนี่ยครับมากสุดก็น่าจะเป็นหลักร้อยหรือว่าหลักพันคน แต่ว่าในโลกของ เอ็น เอฟ ที เนี่ยคนที่ไปเยี่ยมชมแกลเลอรี่เนี่ยสามารถมากถึงเป็นหลักหมื่นถึงหลักแสนคนนะครับแล้วก็สามารถมาเยี่ยมชมได้จากทุกทั่วทั่วโลกเลยนะครับจากทุกมุมของโลกนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือที่ข้อดีเนี่ยก็คือค่า royalty นะครับอย่างที่อธิบายไปเมื่อกี้ก็คือศิลปินเนี่ยทุกๆการขายต่อศิลปินจะได้เปอร์เซ็นต์ส่วนแบ่งกลับมาทุกครั้งนะครับ แล้วก็เอ่อ เอ็น เอฟ ที เนี่ยมันมีการยกระดับศิลปินในฝั่งของ digital art นะครับให้ราคาเนี่ยแล้วก็การยอมรับเนี่ยขึ้นมาเทียบเท่าศิลปินในฝั่งของ fine art ที่เป็น physical ครับ
อีกไม่นาน
ครับ
<laughs> อีกไม่นานก็จะพุ่งไปมากกว่านี้ น่าสนใจมากค่ะ
ครับ
ทุกๆวันเราก็เห็นราคาของ เอ็น เอฟ ที ที่แบบน่าตะลึงมาก
ใช
นะคะ แล้วอย่างน้องนิชาคิดว่าแบบว่าตั้งแต่เราทำมาเนี่ย
่
เอ่อ เราเจอข้อดีอะไรบ้าง โอเคแน่นอนแบบเราเป็นศิลปินหน้าใหม่ โอ้ได้มีคอลเลกชันของตัวเองทันที มีเรื่องอะไรอยากจะแชร์ประสบการณ์อีกไหมคะ ให้ ให้เพื่อนๆหรือน้องๆหรือพี่ๆที่อยู่ในวงการเดียวกันได้ชื่นใจขึ้นมาว่า เออเราก็ทำได้เหมือนกันนะ
ก็ถ้าส่วนตัวก็คือสไตล์งานของลินเนี้ยในไทยมันก็จะไม่ค่อยบูมมากเนาะเพราะแบบเป็นเส้นน่ารักง่ายๆแต่ว่าแบบพอเรามาเจอ เอ็น เอฟ ที มันเป็นตลาดที่ใหญ่ขึ้นมีคนมากขึ้นแล้วก็แบบมันทำให้แบบคนเข้าถึงสไตล์เราเงี้ยค่ะแล้วก็แบบอ่าคนที่เขาชอบชื่นชอบสไตล์นี้จากหลายๆที่เขาก็แบบเข้ามาดูเข้ามาสนับสนุนมาซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะจนแบบเราก็ happy เขาก็ให้กำลังใจเราแบบบางทีเราก็อาจจะคิดแบบ เออสไตล์งานเรามันแบบดูเด็กไปหรือเปล่าแบบดูแบบไม่ค่อยอลังการจะมีคนชอบไหมแต่แบบเขาก็จะประมาณว่าเออเนี่ยงานเธอน่ารักนะงานเธอแบบทำให้เรามีความสุขเราชอบมากเลยมันแบบมันฮีลใจเรานะเราก็จะรู้สึกว่าเราเชื่อมั่นในผลงานของตัวเองมากขึ้นเงี้ยค่ะก็แบบเหมือนเป็นการมันทำให้ตลาดศิลปะเปิดกว้างเหมือนที่อาจารย์พูดตะกี้ว่าแบบมันยกระดับเหมือนงาน
ค่ะ
digital art ให้แบบขึ้นไปเท่า fine art หรือแบบใกล้ๆกันเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
แบบว่าแบบเราไม่จำเป็นต้องแบบฝีมือแบบสไตล์งานแบบเหมือนเหมือนกันแบบอาจจะเป็นแบบลายเส้นแบบติดตลาดอะไรเงี้ยแต่เราสามารถเป็นลายเส้นของเราเองเราก็แบบสามารถแบบเจอคนที่ชอบงานเราอะไรเงี้ยค่ะอืม
อืม บริเวณนี้น่าสนใจมาก เพราะว่าแรกๆที่จูดเข้ามาอยู่ในโลก เอ็น เอฟ ที เนี่ย จูดจะพบว่าศิลปินไทยเราเนี่ยสามารถสร้างผลงานที่ โดดเด่นแตกต่างออกไปจากอาอาจจะเรียกว่าขนบไทยทำนองนี้ค่ะเวลาที่เราบอกว่างานประกวดศิลปะไทยงานประกวดของน้องนักศึกษามันอาจจะมี แนวทางนะคะอาจารย์พูดแบบนี้ได้ไหม เราอาจจะแบบว่าศิลปะไทยเมื่อเราพูดถึงมันจะแบบไทยๆใช่ไหมฮะดอกบัวช้างปลาว่ายน้ำม้า เราไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนั้นอีกต่อไปแล้วทีนี้เราอาจจะเรียกว่าเราเป็นศิลปิน เอ็น เอฟ ที ศิลปินประเทศ Metaverse ศิลปินโลก Metaverse ไม่ใช่ว่าเป็นศิลปินที่เฉพาะอยู่ในแค่แบบว่าเนื้อหาของความเป็นไทยนะหรือว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นประเทศอื่นก็ได้เราอาจจะเป็นศิลปินจากประเทศอเมริกาเราก็ไม่ได้จำกัดเนื้อหาว่าเราจะต้องเป็น พูดถึงเรื่องบริบทสังคมของอเมริกันตลอดไปเราอยากทำอะไรก็ได้ที่เราอยากทำได้เพราะว่าตลาดมันกว้างมากเลยใช่ไหมคะ